ตำแหน่งราชาการพรางกายเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกิ้งก่าคาเมเลียน สัตว์เลื้อยคลานที่สืบทอดเชื้อสายตระกูลดึกดำบรรพ์ขยายวงสายพันธุ์ได้ถึง 150 ชนิด โดยต้นกำเนิดเกิดมาอย่างทวีปแอฟริกาเกาะมาดากัสการ์และได้กระจายสายพันธุ์ไปในทวีปยุโรปตอนใต้ อินเดีย และก็เอเชีย แม่เปิดตัวมาซะเวอร์อย่างกับเจอราชนิกูล แต่ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เนี่ยกิ้งก่าคาเมเลียนเป็นสัตว์ที่นิยมนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงกันตามบ้านเต็มไปหมดครับ แล้วคาเมเลียนที่นิยมนำมาเลี้ยงกันมีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง จะมีทั้งคาเมเลียนพันธุ์ panther จากมาดากัสการ์ส่งเข้าประกวดครับ ด้วยลักษณะลำตัวแบนๆกับสีสันที่สดใส โดนใจบรรดาสาวเล็กสาวใหญ่ มีกะโหลกที่แข็งแรง แถมมีนิสัยขี้อาย หางยาวใช้จับสิ่งของได้ด้วย และคาเมเลียนเวลครับที่นิสัยเนี่ยดุหน่อยเปลี่ยนสีได้แต่ไม่เก่งเท่าเจ้า panther ครับแต่มีจุดเด่นอยู่บนสันหลังที่มีหนามแหลมๆ อีกตัวครับคาเมเลียนแจ็คสันที่มีเอกลักษณ์เป็นเขาถึง 3 เขา มีนิสัยค่อนข้างเรียบร้อย เปลี่ยนสีได้น้อย แต่เต้นถอยหลังแบบ moonwalk ได้เลยนะครับเนี่ย ตึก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 อ้าวเฮ้ยใช่สิที่ไหนเล่าไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสัน และในปี 2007 ครับ มีการค้นพบคาเมเลียนย่อส่วนตัวจิ๋วที่เป็นชนิดตัวเล็กที่สุดในโลกครับ ทางตอนเหนือของมาดากัสการ์ในป่ามาลากัสซี โดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งชื่อให้ว่าโบรกเซียนานาที่วัดความยาวจากปลายจมูกถึงหางมีความยาวน้อยกว่า 30 มิลลิเมตรที่มีความสามารถคล้ายกับคาเมเลียนไซส์ปกติทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่สวยงาม การใช้ลิ้นเหนียวๆยืดยาวใช้ล่าเหยื่อได้ ดวงตาคมกริบที่หมุนได้รอบทิศทาง เดินและปีนป่ายตามเส้นทางด้วยขาและ 2-3 นิ้วเท้าทั้ง 4 ข้างครับ แม่เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย ตัวแค่เนี้ย ถึงแม้คาเมเลียนจะมีลักษณะสายพันธุ์ที่แตกต่างกันอยู่บ้างครับ แต่พฤติกรรมของทุกสายพันธุ์เหมาะสมกับฉายา ราชาแห่งการพรางกายจริง ๆ ด้วยความสามารถพิเศษของผิวหนังถึง 2 ชั้นครับ ที่ทำให้คาเมเลียนเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ชั้นบนมีเซลล์โครมาโตฟอร์ที่พอกล้ามเนื้อหดจะทำให้สีแดงและเหลืองปรากฏขึ้นมาครับ ชั้นที่ 2 มีเซลล์พิเศษในลักษณะนาโนคริสตัลที่จะสะท้อนแสงอินฟราเรดจากดวงอาทิตย์ครับและควบคุมคลื่นความยาวของแสงให้ปรากฏเป็นสีฟ้า และเจ้าคาเมเลียนเนี่ยก็จะเลือก mix สีร่างกายให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้นั่นเองแหละครับ สีผิวของคาเมเลียนไม่ได้มีดีไว้แค่การพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมเท่านั้นครับ แต่ยังช่วยเรื่องการควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย อารมณ์ และการสื่อสารกับกิ้งก่าตัวอื่นๆได้อีกด้วย นักชีววิทยาวิวัฒนาการจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ผู้ศึกษาการเปลี่ยนสีของกิ้งก่าคาเมเลียนมานานมากกว่า 10 ปีเล่าว่าเมื่อกิ้งก่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยเช่น ป่าทึบเซลล์เมลานินที่ประกอบไปด้วยเม็ดสีน้ำตาลถึงดำจะถูกส่งมายังผิวหนังได้ทำให้ร่างกายของกิ้งก่าเนี่ยมีสีเข้มขึ้นเพื่อพรางตัวให้กลมกลืน และสีผิวเข้มๆเนี่ยจะช่วยดูดกลืนความร้อนทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นอีกด้วยครับ หรือในสถานการณ์ที่คาเมเลียนตัวผู้2ตัวกำลังเผชิญหน้ากัน มันจะสื่อสารผ่านการเปลี่ยนสีผิวหนังทำให้เกิดสั่นสะเทือนเป็นคลื่นถี่ต่ำๆราว 200 เฮิรตซ์จนถึง 600 เฮิรตซ์เป็นการส่งสัญญาณที่บอกว่า อย่าแม้แต่จะคิดย่างกรายเข้ามาในเขตของฉัน และฉันพร้อมจะปะทะแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะชู และอีกหนึ่งกลยุทธ์ครับที่พบได้ในคาเมเลียนที่ไม่มีใจอยากต่อสู้ ทีมนักวิจัยเนี่ยมีการค้นพบว่าคาเมเลียนตัวผู้บางตัวทำการเปลี่ยนสีให้ซีดลงเลียนแบบคาเมเลียนตัวเมียครับเพื่อรอดจากการต่อสู้ในครั้งนั้น เว้ยป๊อตนะเนี่ย ซึ่งความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียมีทั้งเรื่องสีสันที่ตัวผู้เนี่ยจะมีสีสดกว่าเพศเมียยังมีเรื่องขนาดตัวที่เพศผู้ครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเมียแถมตรงขาหลังและโคนหางของตัวผู้ก็จะมีปุ่มนูนออกมาอีกเรียกได้ว่าปาดเดียวนี่รู้เรื่องเลยอ่ะและใช่ว่าคาเมเลียนตัวเมียจะมีสีจืดไปตลอดชีวิตนะครับเพราะหลังจากสิ้นสุดการผสมพันธุ์เพศเมียเนี่ยจะเปลี่ยนสีผิวหนังให้เข้มมากยิ่งขึ้นตลอดจนถึงการออกไข่อาจเป็นการแสดงพฤติกรรมการขู่เตือนผู้ล่าว่าอย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามายุ่งกับลูกข่อยเด้อ ข่อยตบปองหูเอาซะเด้อเอ้ยเตะสักบาทซะว่า ดวงตากลมที่กลิ้งเป็นลูกบอลอยู่บนหัวสองลูกนั้นครับถือเป็นอวัยวะที่มีค่าพลังพิเศษสุดๆด้วยขนาดเปลือกตาที่หนาและใหญ่จนไม่ต้องหลับตาแถมการมองเห็นเนี่ยมองได้รอบทิศทางในรัศมีที่มีความกว้างถึง360องศามองเห็นหมดไม่สนลูกใคร นั่นแน่ไม่ต้องซุ่มเดี๋ยวเลี่ยนเดินดุมๆหนีไปเอง คาเมเลียนบางชนิดครับก็ใช้หางช่วยยึดเกาะห้อยตัวจับแมลงเข้าปากด้วยลิ้นเนี่ยมีความยาวพอๆกับความยาวของลำตัวแถมตรงปลายลิ้นครับเป็นท่อกลมๆมีสารเหนียวๆที่พุ่งไปติดกับแมลงนำกลับมาเป็นอาหารได้อย่างสบาย ถึงแม้ว่าค่าพลังที่การพรางตัวของคาเมเลียนเนี่ยจะโดดเด่นครับถึงขั้นถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งการพรางกายแต่พลังการยิงลิ้นล่าเหยื่อแบบ sniper ก็เจ๋งไม่แพ้กันครับทำให้นึกถึงนวัตกรรมที่มีระบบการทำงานคล้ายกับลิ้นของคาเมเลียนอย่าง Soft Robot Move by Mimicking Plant ครับถึงแม้ต้นไอเดียจะมาจากการเลียนแบบโครงสร้างของเถาวัลย์แต่ด้วยวัสดุที่มีความยืดหยุ่นบวกกับหลักการทำงานที่ทั้งยืดและหดตัวได้เพื่อใช้ในการค้นหาผู้ประสบภัยจากซากปรักหักพังและใช้ในเชิงการแพทย์ด้วยการส่องกล้องผ่าตัดก็คล้ายกับการยืดหดตัวของลิ้นคาเมเลียนไม่ใช่น้อย นี่ถ้าต่อยอดเข้ากับนวัตกรรม Robot Soft Gripper by Japanese Kirigami ยิ่ง gripper นี้ครับทำจากแผ่นพลาสติกยืดหยุ่นด้วยแล้วก็เราอาจจะได้เห็นเครื่องมือที่ทำให้สามารถหยิบจับวัตถุชิ้นเล็กได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์เหมือนคาเมเลียนก็เป็นได้ ต้องขอขอบคุณ Wells Chameleon House ที่แชร์โลให้เรามาเจอกับความพิเศษของคาเมเลียนในวันนี้ ส่วนใครเจอค่าพลังของคาเมเลียนที่คิดว่าเจ๋งกว่านี้ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สิ่งมีชีวิตชาว BESTEAM กันด้วยนะ